ใครในที่นี้คะที่วางแผนที่จะใส่ปุ๋ยในช่วง ปลายฤดูฝน แต่ว่า ก็กังวลใจว่าถ้าตัวเองไปหว่าน ปุ๋ยลงไป ปกติก็หว่านบนใบยางนั่นแหละค่ะ กลัวอย่างหนึ่งว่าหว่านไปแล้ว ปุ๋ยไม่ได้สัมผัสกับดินโดยตรง กลัวว่าดินจะไม่ได้รับปุ๋ย แล้ว คือดินไม่ได้ดูดปุ๋ยไว้ แล้ว ทำให้ต้นยางไม่สามารถที่จะรับปุ๋ยได้ หรือรับก็ได้รับน้อย ก็เลยเป็นที่มาว่าบางคนค่ะ ก็เอารถไถมาดันใบยางออก แล้วก็หว่าน อันนี้ค่ะเป็นหลายๆความเชื่อที่พี่น้องชาวสวนยางทำแบบไม่ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้ครูพิศมัยจะนำเอาความรู้ที่ ตามหลักวิชาการมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าทำไมถึงทำได้ทำไมถึงทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา มีประสบการณ์กับหน่วยงานภาครัฐมาไม่น้อยกว่า 35 ปี ครูพิศมัยได้มีโอกาสนำเอาความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกกลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิศมัย ได้มีโอกาส ไปคลุกคลีร่วมกับพี่น้องชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าเหนือใต้ออกตกครูพิศมัยไปมาหมดแล้ว และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้นใช่ไหมคะ โดยที่ครูพิศมัยจะนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ การนำเอาความรู้วิชาการใหม่ๆ งานวิจัยค้นคว้าใหม่ๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าดี เอามาต่อยอดกับงานเดิมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และหลักการทำสวนยางแนวใหม่มี 3 ข้อค่ะ อันแรกเพิ่มรายได้ อันที่ 2 เพิ่มค่าใช้จ่าย อันแรกคือเพิ่มรายได้ อันที่ 2 ลดค่าใช้จ่าย อันที่ 3 ลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะพรีเมียมไหมคะ ถ้าใครเห็นว่าพรีเมียมช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆค่ะเคาะหัวใจค่ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีเพื่อนๆเราหลายคนที่เขามีปัญหา เขาอยู่ในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ แต่เขาไม่รู้จะไปหาความรู้ จากตรงไหน เขาไม่มีโอกาสได้มาเข้าฟังครูพิศมัย รู้ไหมคะว่าเพียงแค่เขาได้มีโอกาส มาฟังครูพิศมัย และอาจจะมีใครบางคนนำเอาความรู้ตัวนี้ไปปรับปรุงสวนยางของเขา และทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ เท่ากับเป็นการที่ สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เลยค่ะ การทำบุญอะไรก็ไม่เท่ากับการให้ความรู้กับผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นแชร์ไปเลยค่ะ แชร์ความรู้ดีๆออกไปคนละ 2-3 แชร์เคาะหัวใจเคาะไปเรื่อยค่ะ จะช่วยทำให้ เขาเปิดค่าการมองเห็นและคนก็จะเข้ามาเยอะแยะนะคะ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะกลัวยางไม่ได้ปุ๋ย ไถดันใบยางออก แล้วก็หว่านปุ๋ยให้กับใบยาง เนี่ยค่ะเขาทำแบบนี้กันทั้งนั้นเลย มีบางส่วนนะคะเพื่อนๆอาจจะบอกว่าอุ๊ยเรื่องแค่นี้ทำไมไม่รู้ไม่รู้ค่ะคนที่ไม่รู้เขาก็มีไม่รู้อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอุตส่าห์เสียเงินเสียทองจ้างรถไถ มาดันใบยางออกดีไม่ดีนะคะหน้าดินไปด้วยค่ะเพราะไอ้ข้างหน้าใช่ไหมคะที่ดันไอ้ใบมีดที่ดันน่ะ เขาก็อย่างน้อยก็ต้องลงลึกแหละสัก10 เซน ดันหน้ายางออกไป แล้วก็หน้าดินเนี่ยดันหน้าดินออกไปหน้าดินเนี่ยคือส่วนที่มีธาตุอาหารมากนะคะน่าเสียดายค่ะเขาก็ดันออกไปแล้วทีนี้เราก็ค่อยหว่าน และในการดันของเขานะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาดันกว้างขนาดไหนบางคนก็ดันทั้งร่องยางเลยพอดันทั้งร่องยางเกิดอะไรขึ้นคะรากยางไงคะเราจะเห็นว่าต้นยางบางต้นนะคะรากเขาใจพวกรากใหญ่ๆค่ะรากแขนงเขาจะโผล่ขึ้นมาเหนือดินเลยนะคะและเวลาเราไปไถไปดันเราไปดันออกไปมีโอกาสได้รับความกระทบกระเทือนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือผลผลิตลดลง 50% เลยค่ะไม่ใช่น้อยเลยนะคะ 50% แล้วก็นานตั้ง6 เดือนกว่าจะฟื้นกลับคืนสภาพได้บางสวนนะคะเป็นปีเลยนะคะจากการที่เราทำไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าครูพิสมัยเคยไปเจอมาค่ะ สวนยางทางภาคใต้เลยนะคะ เขามีทั้ง ไถ เอารถเข้าไปไถในยางใหญ่ค่ะยางที่เปิดเกรดแล้วและเท่านั้นยังไม่พอบางสวนก็ใช้รถดันเข้าไปนะคะโอ้ดัน อะไรจะขนาดนั้นนี่แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ พี่เพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางก็ทำกันและพอไปถามนะคะว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นเขาบอกว่าวัชพืชเยอะ กรีดยา ฉีดพ่นยาไม่ทันถ้าตัดแป๊บเดียวหญ้าก็ขึ้นมาอีกแล้ว เอาไม่ทันก็เลยไถเลย คิดว่าการไถจะเป็นการพลิกฟื้น หน้าดินทำให้ ต้นยางโตดีทำให้ดินโปร่งอันนี้ไม่ใช่เลยค่ะไม่เกี่ยวเลยนะคะในสวนยางใหญ่ตั้งแต่3 ปีขึ้นไปเราห้ามเข้าไปไถค่ะเพราะการไถจะไปทำลายระบบรากยางค่ะทำให้ถ้ายางที่ยังไม่กรีด เขาชะงักการเจริญเติบโตต้นไม่โตนะคะและถ้าต้นยางที่เปิดกรีดแล้วน้ำยางหายไปเลยค่ะเพราะว่าพอเขาเกิดบาดแผลแล้ว ส่วนที่ใช้ในการสร้างน้ำยางก็คืออาหารค่ะพวกน้ำตาลซูโครสต่างๆที่ได้จากการสังเคราะห์แสงนะคะเขาจะเอาไปใช้เพื่อซ่อมแซมต้นยางที่ได้รับบาดเจ็บ แทนที่เขาจะมาใช้เพื่อในการสร้างน้ำยาง อันนี้ก็เหมือนกับโดนแย่งนะคะ อาหารโดนแย่งนะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตช่วยพิมพ์2ให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ ที่กังวลก็คือใบยางค่ะ ใบยางที่ร่วงหล่น โดยเฉพาะเขาจะร่วงหล่นทุกปี พอยางอายุเยอะก็จะมีปริมาณเยอะนะคะ ร่วงหล่นมาทุกปีทุกปี ใบยางไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าทรงพุ่มยางใหญ่ใช่ไหมคะ เขาก็จะร่วงหล่นตั้งแต่ตอนนู้นแหละตอนที่ฤดูใบยางร่วงแล้วก็ผลิใบยางค่ะ จะใช้เวลาในการย่อยสลายนะคะ ประมาณ 6 เดือนค่ะ ถึงจะย่อยสลายหมด อันนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าคนก็กลัวว่า ใบยางที่แบบทับถมกันทุกปีทุกปีมันจะหนา แล้วก็ทำให้เวลาเราหว่านปุ๋ยไปแล้ว ปุ๋ยไม่โดน ปุ๋ยจะแบบลงดินไม่ได้ ไม่ได้โอกาสสัมผัสดิน เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าถ้าปุ๋ยมีโอกาสได้สัมผัสดิน แล้ว รากยางก็สามารถที่จะดึงดูดไปใช้ง่ายค่ะ ถ้าอยู่บนใบค้างอยู่บนใบกลัวว่าจะสูญเสียโดยการระเหยบ้าง ปุ๋ยระเหยออกไป แล้วก็อีกอย่างก็คือกลัวว่าถ้าฝนตกหนัก น้ำก็จะชะล้างไปหมด เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ ถ้าใครเก็ตพิมพ์3ให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ จะได้รู้ค่ะว่าเพื่อนๆฟังครูพิสมัยอยู่นะคะว่านี่ค่ะการที่เราไปหว่าน แล้วเป็นยังไงค่ะ ปกตินะคะ ใบยางที่เขาอยู่ที่เขาร่วงหล่นแต่ละปีนะคะเขาจะค่อยๆสลายตัว ใช้เวลานานประมาณ 6 เดือนค่ะ ถึงจะสลายตัวนะคะ สลายตัว มาได้สักถ้า 6 เดือนเนี่ยประมาณ 80% และหลังจากนั้นก็จะการสลายตัวก็จะช้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็ยังมีเป็นเส้นใยอยู่นะคะ และทีนี้ธาตุอาหารที่อยู่ในใบยางก็จะช่วยปลดปล่อยออกมา อันนี้ก็จะได้ อาหารจากใบยางด้วยนะคะ ในสวนยางใหญ่เขาจะมีความสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของต้นยางค่ะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะธาตุอาหารไม่เพียงพอนะคะ สิ่งที่จะเพียงพอก็คือใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ปุ๋ยเคมีให้กับต้นยาง อย่าคิดว่าตัวเองใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ตัวเองใส่ปุ๋ยคอก แล้วจะทำให้ต้นยางให้น้ำยางดีไม่เลยค่ะ เพราะปริมาณธาตุอาหารเขามีน้อย เขามีหลายธาตุจริง แต่ว่ามีน้อยสู้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องใส่พวกปุ๋ยเคมีลงไปด้วยค่ะ ไปช่วยนะคะ และทีนี้สิ่งสำคัญก็คือของปุ๋ยนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อ ดินมีความชื้น พอดินมีความชื้นก็จะช่วยทำให้การทำงานของจุลินทรีย์ ตัวที่จะมาย่อยปุ๋ยนะคือจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์เขาจะมาย่อยปุ๋ยให้เป็นธาตุเล็กๆ อนุภาคเล็กๆเนี่ย ถึงใจรากยางถึงจะดูดเข้าไปได้ รากยางที่ดูดเข้าไปได้ก็คือรากฝอยค่ะ หรือว่ารากหาอาหารนะคะ ที่เรารู้กันว่าต้นยางประกอบด้วยรากแก้วรากแก้วหยั่งลึกลงไปในดินดูดน้ำรากแขนงแผ่กระจายออกไปรากแขนงทำหน้าที่ค้ำจุนรากค้ำจุนต้นไม่ให้ต้นล้มและก็รากฝอยต่างหากเป็นรากที่หาอาหารค่ะที่จะดูดอาหารเข้าไปอันนี้สำคัญค่ะและรากฝอยก็มีอายุไม่ยาวนะคะเขาจะมีอายุสักประมาณสัปดาห์หนึ่งถึง7 ถึง 10 วันนะคะเขาจะเริ่มจากสีขาวๆเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะน้ำตาลอ่อนหรือน้ำตาลแก่นะคะก็ในช่วงที่เขาเป็นสีขาวๆออกสีน้ำตาลอ่อนเป็นช่วงที่ประสิทธิภาพในการดูดปุ๋ยเขาดีมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าเพราะรากฝอยเนี่ยเขาจะหมุนเวียน งอกใหม่ ทุกสัปดาห์ค่ะ การที่เราว่า ไปทำลายรากฝอยเนี่ยไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญคือรากแขนงต่างหากค่ะที่สำคัญรากแขนงที่เป็นรากขนาดใหญ่รากแก้วต่างหากที่สำคัญค่ะที่เราไปพอเราไปไถและตัดรากแขนงนะคะรากแขนงเป็นแผลใหญ่เขาก็ต้องใช้อาหารมาช่วยในการรักษาของเขาค่ะอันนี้ค่ะก็เลยทำให้มีผลกระทบต่อผลผลิตยางค่ะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะถ้าใครเห็นด้วยช่วยพิมพ์สีให้ครูพิสมัยด้วยค่ะปุ๋ยที่ย่อยสลายจาก ใบยางเนี่ยอันนี้ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะได้จริงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยพืชสด เขาจะเป็นประโยชน์กับโครงสร้างของดินมากกว่าค่ะก็คือทำให้โครงสร้างของดินซุยโปร่งและทีนี้พอโปร่ง ก็มีอากาศใช่ไหมคะอากาศ มีอากาศการระบายอากาศดีก็ทำให้ต้นยางเจริญเติบโตดีหรือให้ผลผลิตน้ำยางดีด้วยค่ะอันนี้ค่ะสำคัญค่ะสำคัญค่ะเวลาใส่เราสามารถที่จะลดปริมาณปุ๋ยเคมีได้ด้วยถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกนะคะใส่ปุ๋ยคอกแล้วเราก็ลดปุ๋ยเคมีลงได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งค่ะปุ๋ยคอกที่ใส่ก็ประมาณ 200 กิโลกรัมต่อไร่นะคะถ้ามีตันหนึ่งก็ประมาณ5ไร่ค่ะตัวนี้แล้วเราก็มาใช้ปุ๋ยเคมีจาก ไร่ละ1กระสอบก็เหลือครึ่งกระสอบค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะเพื่อนๆ ไถดันใบยางออก ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ เป็นการเปิด เอาใบยางออกแล้วก็เปิดหน้าดินแล้วว่าเวลาที่เราไป ใส่ปุ๋ยเขาจะได้สัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงอันนี้ต่างหากที่เขาต้องการที่จะทำทีนี้ก็เลยต้องมาคุยกันเพราะว่าเดี๋ยวครูพิสมัยจะมีวิธีการที่จะมาแก้ไขให้นะคะคือในหลายๆสวนเขาไม่จำเป็นจะต้อง แหวกเอาใบยางออกเขาก็หว่านลงใบยางได้เลยเพราะว่าเวลาฝนตกปุ๋ยก็ซึมลงไปปุ๋ยก็ละลายแล้วก็ซึมลงไปในดิน หรือว่าบางทีการระเหยก็ยังไม่ทันได้ระเหยมากเท่าไหร่เพราะปุ๋ยเขาตกอยู่ประจำแต่ว่าคือหลายๆสวนค่ะเขาไม่ได้โชคดีนะคะอย่างบางที่นะคะฝนจะตกแบบพรำๆทั้งวันอย่างเขตภาคใต้หรือเขตภาคตะวันออกฝนจะตกพรำๆทั้งวันแต่ไม่แรง ถ้าเปรียบเทียบกับทางภาคอีสานภาคเหนือนะคะฝนมาเหมือนฝนไล่ช้างค่ะมาแบบแรงเร็วมากเลยฟืดเดียวแล้วก็ไปเนี่ยโอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ปุ๋ยหายหมดเลยค่ะเขาก็เลยต้องกลัวค่ะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆให้เข้าใจนะคะในแต่ละสภาพพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมที่แบบว่าฝนตก ตลอดอะไรเงี้ยอันนั้นไม่เป็นไรค่ะหว่านไปเลยแต่ว่าบางที่เขาเป็นแบบว่าฝนไล่ช้างนะคะมาทีเดียวนะคะเดี๋ยวครูสมัยจะพูดถึงข้อเสียว่าเป็นยังไงค่ะก็คือการที่เราไป เอารถไถมาไถเนี่ย สิ้นเปลืองอยู่แล้วนะคะสิ้นเปลืองทั้งค่าใช้จ่ายทั้งเวลาแล้วก็เงินทองแล้วก็ ไม่ควรจะทำค่ะไม่ควรจะไปไถอย่างนั้นมันมีหลายๆวิธีที่จะมาทำได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอารถไถไปเกี่ยวข้องนะคะการจะใช้รถไถเข้าไปในสวนยางใหญ่ได้ก็คือเอาไปตัดเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็ขนของเข้าไปขนปุ๋ยเข้าไปอันนั้นได้แต่ห้ามไปไถหรือห้ามไปดันดินนะคะห้ามเด็ดขาดเลย แล้วก็ใบยางที่เขาร่วงหล่นบนดินน่ะ ที่เขายังช่วยแบบว่า ค่อยๆย่อยสลายน่ะอันนั้นนะคะเขาช่วยมีประโยชน์ช่วยรักษาความชื้นในดินนะคะแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์เขาเจริญเติบโตดีรวมทั้งพวกไส้เดือนนะคะจะเห็นนะคะว่าบางสวนเนี่ยไส้เดือนมาโอ้วันนั้นครูพิศมัยไปที่สวน จะใส่ปุ๋ยไปเห็นไส้เดือนโอ้ดีใจมากเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นไส้เดือนนานแล้วไส้เดือนหายไปจากสวนยางนานแล้วล่ะค่ะ พอเราไปใส่ปุ๋ยเราไปเห็นโอ้ดีมากๆเลยนะคะไม่คิดว่าจะเจอนะคะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งเพราะว่าไส้เดือนเขาก็จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ขี้ไส้เดือนอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับปุ๋ยคอกนั่นแหละค่ะแต่ว่าปริมาณเขาน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้เขามีเขาไปทำให้ดินที่แน่นๆร่วนซุยด้วยร่วนซุยได้ดีมากเลยนะคะและอย่างก็คือการไถข้อเสียที่บอกก็คือจะไปตัดรากยางทำให้ต้นยางชะงักนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตหรือว่าให้น้ำยางค่ะอันนี้ห้ามเด็ดขาดถ้า3ปีเป็นต้นไปปีที่4ห้ามเด็ดขาดค่ะห้ามที่จะมาไถนะคะเพราะรากยางกำลังออกมาดีค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเทคนิคค่ะเทคนิคในการทำสวนยางนะคะและทีนี้ทำอย่างไรจะใส่ปุ๋ยอย่างไรเดี๋ยวตามครูพิศมัยมานะคะว่าจะได้รู้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยกันยังไงไม่ใส่ปุ๋ยแบบนั้นทำยังไงมีทางเลือกไหม นอกจากหว่านแล้วมีทางเลือกไหมหว่านก็คือเราก็เอาปุ๋ยหว่านไปถ้าเป็นพื้นที่ราบสม่ำเสมอนะคะเราสามารถที่จะหว่านได้ค่ะแต่เรา วิธีหว่านตรงนี้เราจะต้องหว่านในช่วงที่ดินมีความชื้นนะคะแต่ว่าก็ต้องดูข้อมูลอุตุนิยมวิทยาให้ดีถ้าเขาบอกว่าพายุเข้าอย่าไปหว่านเพราะว่าพอหว่านไป ตอนเช้าตอนเย็นมา ฝนตกหนักไปหมดเลยนะคะ หลายๆคนก็ถามครูพิศมัยมาว่าทำยังไงดีผมใส่ปุ๋ยเสร็จตอนเช้าพอตอนเย็นหว่านตอนเย็นฝนตกหนักมากเลยปุ๋ยผมจะได้รับ ต้นยางจะได้รับปุ๋ยหรือเปล่านี่แหละค่ะเป็นปัญหาที่เพื่อนๆกังวลใจเพราะปุ๋ยเราก็ซื้อแพงอยู่แล้วใช่ไหมคะเราใส่เราก็อยากจะให้ต้นยางได้รับประสิทธิภาพเต็มที่แต่พอ เกิดสภาวะอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยไปแล้ว นอกจากจะ เกิดการสูญเสียได้2อย่างก็คืออันแรกคือการระเหยใช่ไหมคะการระเหยออกไปโดยเฉพาะพวกปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขาจะระเหยเร็วมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการชะล้างค่ะการชะล้างเนี่ยก็จะถ้าฝนตกมาการชะล้างก็ไปไวด้วยค่ะโดยเฉพาะขึ้นอยู่กับ ปริมาณน้ำฝนนะคะถ้าฝนไม่หนักไม่เป็นไรค่ะการที่เราจะใส่ปุ๋ยนะคะถ้าเป็นวิธีการอย่างนี้ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นลาดเทหน่อยที่แบบว่าไม่สม่ำเสมอบางทีก็สูงต่ำก็เรียกว่าลาดรอนค่ะการที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่ ปุ๋ยจะชะล้างจากที่สูงลงมาที่ต่ำอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าต้นข้างล่างต้นที่ได้รับปุ๋ยก็จะ ได้น้ำยางดีโตดีในขณะที่ต้นที่อยู่บนเนินหรือว่าเนินก็ไม่ได้เนินสูงนะคะเป็นหลุมเหมือนกับเป็น ลุ่มๆดอนๆเขาเรียกว่าลุ่มๆดอนๆค่ะถ้าดอนๆก็ไม่ค่อยดีแต่ถ้าลุ่มหน่อยก็ได้อย่างเงี้ยเหมือนเป็นอย่างเงี้ยเป็นในเขาเรียกว่า พื้นที่สภาพคลื่นลอนนี่ค่ะอันนั้นนะคะเป็นการใส่ปุ๋ยเลยเราไปหว่านมันก็ไม่ดีนะคะวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะที่ครูสมัยจะมาบอกก็คือใส่แบบขุดหลุมค่ะ ขุดหลุมเนี่ยขุดยังไงและหลายคนก็ยังถามนะคะแล้วก็กลัวรากยางจะไปขาดค่ะก็คือการขุดหลุมนะเราจะขุดตรงกลางระหว่างตรงอกยางนะคะ ระหว่างแถวยางนะเราไปขุดตรงกลางค่ะ แล้วขุดมากไหมไม่มากค่ะก็ขุดอย่างเราปลูกยางระหว่างต้น3 เมตรใช่ไหมคะ เราก็ปลูกแล้วก็ขุดทุก3 เมตรเราอาจจะขุดให้ตรงกับแถวยางก็ได้ คือ ระยะกับยางก็ได้ให้ตรงกันกับต้นยางก็ได้ให้ยางรากเขาก็มาเอาอยู่แล้วเพราะว่ารากเขาต้นยางที่เปิดเกรดแล้วทรงพุ่มเต็ม รากเขาจะแบบว่าประสานกันเพราะฉะนั้นเราใส่ตรงกลางรากยางก็ได้รับ <coughs> แล้วก็ขุด ทุก3 เมตร หรือว่าเราจะสลับฟันปลาก็ได้ อย่างต้นยางอยู่ต้นยาง2ต้นใช่ไหมก็คือใส่ขุดตรงกลางระหว่างต้นยาง2ต้นก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถ ทำได้สมมติว่าเราปลูกยางระยะปลูก7คูณ3เมตร ก็คือ76ต้นต่อไร่ อันนั้นก็หมายความว่าเราขุดแค่76หลุมเองค่ะ ไม่ได้เยอะค่ะ และทีนี้ขุดลึกไหม ขุดแค่ 1-2 หน้าจอบพอค่ะ ก็คือความลึกประมาณ10เซนติเมตรค่ะ เอาแค่10เซนติเมตร ถ้าเป็นในเขตที่ดินร่วนปนทรายอาจจะ1หน้าจอบนะคะ แต่ถ้าเป็นดินร่วนเหนียวก็อาจจะเป็น2หน้าจอบก็คือ2หน้าจอบเล็กๆนะคะนั่นแหละค่ะ ก็ใส่ไป แล้วเราก็เอาดินกลบ จะช่วยให้ ปุ๋ยเรารักษาปุ๋ยเราไว้ได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลดการสูญเสียจากการระเหยได้ค่ะ เพราะว่ามีดินปิดไปแล้วใช่ไหมคะและอันที่สองก็คือเวลาฝนตก ปุ๋ยเราก็ไม่โดนชะล้างไปมันก็จะ ละลายแล้วก็ รากพืชก็สามารถดูดมาใช้ได้ ตรงนี้มากกว่าค่ะที่เราเอามาใช้ค่ะ และรู้ไหมคะว่าการที่เราใส่ปุ๋ยลึกประมาณ10เซนติเมตร การละลายของปุ๋ยจะดี ราก มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการที่รากยางจะดูดปุ๋ยไปใช้เลยค่ะ นี่ค่ะเป็นงานวิจัยนะคะเพื่อนๆ get ไหมคะใคร get ช่วยพิมพ์8ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ปุ๋ยละลายได้ดี เพราะจุลินทรีย์เขาก็มีความชื้นในดินเขาก็สามารถที่จะทำให้รากยางดูดขึ้นไปใช้ได้นะคะ การใส่ปุ๋ยตอนนี้คนหลายคนก็ถามว่าครูใส่ปุ๋ยน้ำได้ไหมปุ๋ยน้ำ น่าจะ ทำให้ต้นยางดูดไปใช้ได้ง่ายบางคนก็เอาพวกปุ๋ยน้ำปุ๋ยพวกชีวภาพอะไรต่างๆนะคะหรือว่าบางคนก็บอกว่าเป็นอะไรนะปุ๋ย คลอโรฟิลค่ะเป็นน้ำหมักคลอโรฟิลเงี้ยเอามาฉีดราดที่รากยางได้ไหม ฉีดได้ แต่ว่า อะไรคะแต่ว่าปริมาณธาตุอาหารไม่เพียงพอค่ะมันน้อยมากค่ะในน้ำหมักต่างๆพวกน้ำหมักคลอโรฟิลเนี่ย ถ้าเป็นพืชผักหรือไม้ดอกมันได้ค่ะถ้าเป็นพืชเล็กๆแต่ถ้าเป็นระดับไม้ยางพาราเนี่ยไม่ work ค่ะไม่ work เลยนะคะเราใส่ไปบางทีมีเกลือมากพอมีเกลือมากก็ทำให้ดินเสียได้นะคะ นี่แหละค่ะเราต้องกลับมาดูค่ะว่าการที่จะใส่ปุ๋ย เป็นยังไงบ้างหรือว่าบางคนไปฉีดพ่นที่หน้ายางอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ค่ะเพราะว่าหน้ายางไม่สามารถที่จะ ดูดปุ๋ยไปใช้ได้ค่ะ การที่ปุ๋ยจะเข้าสู่ต้นยางได้นะคะอันแรกคือมีรากฝอยดูด หรือเข้าได้อีกทางคือปากใบแต่ว่าถ้าต้นยางใหญ่และปากใบลืมไปได้เลยค่ะเพราะต้นยางใหญ่เราคงไม่มีใครไปพ่นนะคะนอกจากว่าไปพ่น กำจัดเชื้อราบนใบยางแต่ว่าพ่นเพื่อให้อาหารทางใบเนี่ยไม่มีละถ้าเป็นยางใหญ่และอันที่สองก็คือ การที่ ให้ทางรากยางนะคะเขาสามารถไปที่ปากของรากฝอยได้ แต่ว่าก็ยังดึงเข้าไปสู่ต้นยางไม่ได้นะคะจะต้องมีแรงดันถึงจะดันได้ แรงดันที่จะเข้าทางท่อน้ำคือท่อลำเลียงค่ะจากรากขึ้นไปข้างบนไปสู่ยอดนะคะจะต้องเกิดจากแรงดันนะคะ แรงดันเกิดจากอะไรก็เกิดจากการปิดเปิดปากใบค่ะเวลาใบที่เขาจะสังเคราะห์แสงเขาจะแลกเปลี่ยนอากาศเขาก็จะเปิดปิดปากใบนั่นแหละค่ะก็จะทำให้แรงดันเกิดขึ้นถึงจะดูดน้ำไปใช้ได้ดูดอาหารไปใช้ได้ค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจะต้องเข้าใจในกรณีนี้เพราะว่าการที่เราไปให้ปุ๋ยน้ำที่ต้นยางไม่สามารถจะเข้าได้เลยนะคะถ้าใครอ้างว่า คนก็ยังให้อาหารทางน้ำเกลือได้ก็บอกมาสิว่า มีเข็มยังไงแทงเข้าไปในต้นยางได้อันนั้นก็ต้องมาว่ากันนะคะแต่ว่าถ้าไปฉีดพ่นไม่สามารถที่จะซึมผ่าน ส่วนที่เป็นเปลือก ยางเข้าไปได้ค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะใครเก็ตช่วยพิมพ์9ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะถ้าเรากลัวยางเราอยากจะให้สัมผัสกับดินโดยตรงอีกวิธีการหนึ่งที่ง่ายคือเราใช้จอบหรือว่าใช้พวกคราดก็ได้ค่ะก็คือเอียงๆหน่อยตรงแหลมๆนะให้เขาแล้วก็เปิด เอาใบยางออกแหวกออกแค่ไม่ได้ไปทำลายรากนะคะแค่แหวกกันเฉยๆ และทีนี้ถ้าสมมติว่าไปโดนรากฝอยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ารากฝอยเขาสามารถ เจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ได้แตกออกมาใหม่ได้ ในช่วง 7-10 วันค่ะเราก็ไปแหวกใบยางออกนะคะ แหวกตรงกลางอกเลยค่ะ ตรงอกเลยแล้วก็แหวกออกแล้วจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยแล้วก็เขี่ยใบกบหน่อยอันนั้นนะคะจะช่วยดีมากเลยค่ะช่วยทำให้ประหยัดแรงงานแล้วก็ช่วยทำให้ ลดความสูญเสียการระเหยของปุ๋ยแล้วก็ลดความสูญเสียจากการที่ ชะล้างของปุ๋ยได้ค่ะอันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะคะถ้าเราใครไม่อยากจะขุดเพราะว่าขุดเหนื่อยเราก็แหวกตรงกลางนะคะแหวกตรงกลางเลยเราจะแหวกเป็นแถวยาวก็ได้หรือว่าแหวกแค่ตรงจุดเหมือนกับว่าเราจะใส่ เหมือนกับที่เราจะใส่ปุ๋ย ขุดหลุมนะคะเราทำแบบนั้นก็ได้ค่ะแล้วก็ปิดไว้อันนั้นช่วยได้มากเลยค่ะเป็นวิธีการที่ work มากๆเลยในการที่เราจะไปใช้ รถไถต่างๆมาดันหน้าดินไม่ต้องค่ะเราแค่ทำตรงนี้แล้วก็มีหลายๆคนก็ถามว่าอ้าวครูและอย่างสวนยางที่ปลูกไม้ผลล่ะแซมยางอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า บอกว่าได้ใช้วิธีการที่แบบว่าปลูกสละอินโดอยู่ในระหว่างร่องยาง อันนั้นค่ะ แล้วจะไปใส่ตรงกลางได้ไง เพราะมีสละแล้ว วิธีการง่ายๆก็คือ ใส่ห่างจากต้นยางมา 2 เมตรค่ะ 2 เมตรถึงกึ่งกลางแถวยางนะคะ ตรงนี้จะเริ่มมีรากหนาแน่น เพราะฉะนั้นห่างจากต้นยาง ห่างจากแถวต้นยาง 2 เมตร เราสามารถใส่ได้เลยค่ะ ถ้าเรามีไม้ผลชนิดอื่นนะคะ ก็จะช่วยทำให้ยางของเราได้รับปุ๋ยค่ะ เจริญเติบโตดีค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มและรายได้เพิ่ม คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และจากการที่เป็นเจ้าของสวนยางเองค่ะ เอาเทคนิคเอาวิธีการมาช่วยทำให้เราได้รับเงินเพิ่มรายได้เพิ่มก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ค่ะ สามารถที่มาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความที่กรอบข้อความค่ะ บอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้แล้วมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่ลงทะเบียนนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ และหลายคนเราก็ไปลองลองไปลองมาก็อยู่แค่นั้นค่ะ วนเวียนอยู่แค่นั้นจนกระทั่งท้อถอย แต่ถ้ามาเรียนได้ความรู้ที่ดี เราไม่ต้องไปลอง เรามุ่งทำเลยค่ะ สมัยนี้ใครไวใครได้ค่ะมัวแต่ชักช้าไม่ทันการนะคะ ก่อนนะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ